เรื่องของทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ไม่ใช่แค่เรื่องในอดีต แต่เป็นมรดกจากสงครามหลายทศวรรษที่ยังคงหลงเหลืออยู่ โดยเฉพาะในช่วงสงครามกลางเมืองของกัมพูชา และยุคเขมรแดง ที่มีการวางทุ่นระเบิดอย่างกว้างขวาง เพื่อป้องกันการรุกคืบของฝ่ายตรงข้าม แต่รู้ไหมครับ
ก่อนที่จะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ที่ผ่านมาประเทศไทยต้องเผชิญกับพื้นที่ปนเปื้อนทุ่นระเบิดมากกว่า สองพันห้าร้อย ตารางกิโลเมตร หรือเทียบเท่ากับพื้นที่กรุงเทพมหานคร และสมุทรปราการรวมกันเลยทีเดียว และกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ปนเปื้อนทั้งหมดก็อยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชานี่แหละครับ ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะเข้าร่วมอนุสัญญาออตตาวาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เพื่อห้ามใช้สะสม และทำลายทุ่นระเบิดสังหารบุคคล แต่การเก็บกู้ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะส่วนหนึ่งมาจากปัญหาเรื่องเส้นเขตแดนที่ยังไม่ชัดเจนทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่เก็บกู้ทุ่นระเบิด ต้องเผชิญกับอุปสรรคและความเสี่ยงอยู่เสมอ ทุกวันนี้ทุ่นระเบิดยังคงเป็นภัยเงียบที่ฆ่าชีวิตและสร้างความพิการให้กับผู้คนในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง และยังเป็นประเด็นที่สร้างความตึงเครียดระหว่างสองประเทศเป็นระยะระยะอีกด้วย นี่แหละครับ คือเรื่องราวที่มาที่ไปของทุ่นระเบิดชายแดนไทยกัมพูชา ที่ฟังแล้วมันเหมือนอยู่ในสนามรบจริงๆครับ ถ้าจะเล่าเรื่องทุ่นระเบิดชายแดนไทยกัมพูชา เราต้องย้อนกลับไปถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ครับ ตอนนั้นกองทัพเวียดนามบุกเข้ากัมพูชา เพื่อโค่นล้มระบอบเขมรแดงที่